วันนี้จะพูดเรื่อง ความสงบการทำสมาธิ บางคนก็ภาวนายากยากเลยกว่าจะสงบ แค่คณิกะอุปจาระนี่ก็ลำบากแล้วอย่าไปพูดถึงอัปปนาเลย แต่บางคนก็ง่ายได้ทีนี้ คนที่ภาวนาง่ายจิตสงบง่ายนั่น ส่วนมากจะติดสมาธิได้ไม่มีปัญญาเรียกว่าสมาธิถ้าจะพูดอย่างนึงก็เรียกว่าสมาธิหัวตอก็ได้ ทำไมถึงเรียกว่าหัวตอ ก็หัวตอต้องไม่มีปัญญาเนาะสงบก็ดิ่งอยู่งั้นอยู่กับความสงบ ถ้าจิตออกมาวุ่นวายไม่อยากรับทราบรับรู้เลย เห็นคนคุยกันเสียงดังเกิดหงุดหงิดแน่อย่างนั้นแหละคนมีจิตสงบ มันมาจะเป็นอย่างนั้นเนาะ ถ้าครูบาอาจารย์ท่าน ถ้าท่าน คนที่มีปัญญาท่านก็รู้ทันแหละเนาะอันนี้ไม่คนแบบนั้นรู้ไม่ทันเลยเด้ อยู่แต่ในอาการสงบตัวเอง เข้าไปในสังคมไหน บางทีเห็นเขาสวดมนต์เสียงดังก็ไม่อยากฟังบางคนได้ยินเขาพูดเสียงดังก็ไม่อยากฟังบางคนได้ยินเขาพูดเรื่องการเรื่องงานอย่างนั้นนี้ก็ไม่อยากฟังว่ามันวุ่นวายเนี่ยอย่างนั้นนี่ นี่เรียกว่าคนติดสงบ ติดความสงบจนเกินไปแล้วไม่เกิน ไม่มีปัญญาไม่เดินปัญญา ตามหลักมัน เรียกว่าสมาธิอบรมปัญญามันก็จริงอยู่ พอมันสงบแล้วต้องเดินปัญญา ไม่ใช่ว่าปล่อยให้มันสงบแล้วก็อยู่กับอาการสงบ ปัญญามันจะเกิดเองจ้างมันก็ไม่เกิดปัญญานะไม่มีทางเนาะ ปัญญามัน ต้องคิดค้นต้องพิจารณาเอง ต้องสร้างขึ้นมาเอง ต้องใคร่ครวญเอง ความจิตคำว่าสงบนี่มันเป็นอาการของจิตเฉยๆแบบเรานอนหลับนั่นแหละ คนที่ติดความสงบ คนนอนหลับมันจะทำอะไรได้เห็นไหมล่ะ นั่นแหละ คนนอนหลับ อยู่ในอาการสงบอย่างนั้นพอถอนออกมาก็ออกไปเลยทีนี้ไม่ได้สนใจพิจารณาอะไร นั่นแหละตามหลักมันต้องปล่อยสงบสักพัก หรือมันจะลงถึงอัปปนาก็ช่าง ถ้าลงอัปปนามันทำอะไรไม่ได้นะ ถ้าลงขั้นอุปจาระนี่ปล่อยมันสงบสัก 20-30 นาทีหรือชั่วโมงหนึ่งทีนี้ มัน ได้กำลังแล้วก็ไปกระตุกมันออกมาทีนี้ ต้อง มาพิจารณา นั่นแหละพิจารณากับพิจารณาในร่างกายตัวเองนี่แหละ ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกน้อมลงสู่ไตรลักษณ์ เบื้องต้น ถ้าเราตีตัวนี้แตกแล้วตอนนี้ก็ พิจารณาสภาวะธรรมแล้วนะ ราคะโทสะโมหะโลภโกรธหลง มันยังมียิบยิบยับยับนะ จับตัวนั้นขึ้นมาพิจารณา ถึงไงคนมันก็ต้องมี อาการอยู่แล้วพอมันจิตมันอยู่นิ่งไม่ได้ดอก มันก็ต้องมีคิดอย่างนั้นอย่างนี้ คิดชอบตรงนั้นคิดสั่งตรงนี้ นั่นแหละเราก็มาเดินปัญญาทีนี้ เดินปัญญาพิจารณาไข้ควร นั่นแหละน้อมลงสู่ไตรลักษณ์ให้เห็นนั่นให้จิตมันเห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ตัวปัญญานี่ตัวแก้กิเลสตัวปัญญานี่ตัวตัดกิเลส แต่ยังไงมันก็ต้องอาศัยซึ่งกันและกันอาศัยสมาธิ แต่ท่านมีปัญญามันก็ไม่ได้เด้ทีนี้มันจะเป็นสัญญา ถ้าจิตไม่สงบ ต้องให้มีจิตสงบบ้าง มีจิตสงบด้วยแล้วก็เดินปัญญาด้วยแต่ถ้าจะเอาเดินแต่ปัญญาที่มันจะเป็น สัญญาไปซะเดียวนี้ไม่ได้เด้ มันต้องให้รู้จัก นั่นแหละ นั่นแหละ คำว่าปัญญาปัญญา ปัญญานี่เกิดจาก เรา พิจารณาไข้ควรนี่แหละ ทีแรกมันกับเอาสัญญาเรามาก่อนนะความจำมาก่อน พอจำแล้วก็ เอามาพิจารณาไข้ควรผลสุดท้าย มันจะเป็นปัญญาเองถึงมันจะหมุนไปเองนั่นแหละ นั่นแหละ ถ้าพิจารณาในสมาธิมันจะเกิดปัญญาง่าย จิตมันจะไปง่ายมันจะเห็นธรรมง่าย แต่ถ้ามันจิตมันไม่สงบก็เอาหักดิบกันเลยแหละพิจารณาดิบๆนี่แหละ จิตธรรมดานี่แหละ แต่ให้ระวังอย่าให้มันเป็นสัญญาจนเกินไป เที่ยวหน้าเที่ยวหลังกัน พยายามให้มัน สงบไปได้ นั่นนะ พิจารณาในสมาธิ ถ้าพิจารณาในสมาธิมันจะเป็นปัญญา ถ้าจิตยังไม่เป็นสมาธิไม่ลงขั้นอัปปนานี่ก็พิจารณาได้อยู่แต่มันอยากเป็นสัญญาดิ แต่เบื้องต้นก็เอาสัญญาก่อนนั่นแหละ แท้หลักๆแท้ๆมันต้องให้เกิด ให้จิตมันสงบขั้นอัปปนาขั้นอุปจาระก่อน เข้าไปพักสัก ชั่วโมงหรือ30 นาทีแล้วก็ตกมันออกมาพิจารณาทีนี้ จิตมันติดมันค้างมันสงสัยอยู่ตรงไหน มันคล้อง ติดใจอยู่ตรงไหนหยิบตัวนั้นแหละขึ้นมาพิจารณาทีนี้ พิจารณาเข้าถอยเข้าถอยออกน้อมลงสู่ไตรลักษณ์ ตัวเองนั่นแหละพิจารณา ถามตัวเองตัวเองถามเองตอบเอง นั่นแหละ ผลสุดท้ายมันก็ผ่านไปได้ พอตัวนี้เข้าใจละเอียดแล้วก็ขยับขึ้นเรื่อยขยับขึ้นเรื่อย นั่นแหละ ผลสุดท้ายกิเลสก็หมดตั้งแต่ทีนี้เพราะกิเลสมันหมดได้ด้วยเพราะปัญญาดิ แต่สมาธิเป็นตัวตะล่อมมันเข้ามา เหมือนกับเขาหว่านแหเห็นไหม เขาหว่านแหนั่น ปลาเล็กปลาน้อยมันจะเข้าไปอยู่ในเผาแหนะเวลาเขาดึงจอมแหเข้ามา ดึงจอมแหเข้ามาปลาเล็กปลาน้อยอะไรอะไร สารพัดมันจะอยู่ในนั้นหมดนั่นนะ ทีนี้ปัญญาเราก็มาเรียกเอาแต่ว่านี่มันมีทั้งกุ้งหอยปูปลามีทั้งหยากเยี่ยมีทั้ง สารพัดสาหร่ายเราก็คัดออกอันไหนไม่เอาเราก็คัดออกคัดออกนั่นแหละเรียกว่าปัญญา ที่แรกก็สมาธิตะล่อมมันเข้ามาก่อน ให้อยู่ ในวงแคบๆนะแต่ก่อนมันอยู่ที่กว้างๆมันเห็นไม่ชัด มันยังเป็นปัญญาสัญญาอยู่มันเห็นพอลางๆ สัญญามันเห็นอะไรจะพอลางๆนี่แหละมันไม่จริงจังหรอก ไม่หนักแน่นแต่ถ้าปัญญาที่มันเห็นมัน ทะลุปุโป่งมาเลยเนี่ยคนละอันเนี่ยปัญญาเนี่ย บางทีมันบริกรรมพุทโธหรืออะไรมันไม่อยู่นี่ ใช้คำบริกรรมไม่อยู่เราก็ต้องใช้ปัญญานี่แหละ อบรมสมาธิพิจารณาใคร่ครวญหาเหตุมัน ว่ามันทำไมมันไม่สงบมันวุ่นวายมันฟุ้ง เพราะอะไร มันเป็นอะไรจิตมันไปติดตรงไหน ตามหาสาเหตุมันขุดค้นมันออกมาเรียกว่าใช้ปัญญาอบรมสมาธิ พิจารณาไปพิจารณามาจิตสงบก็มีเนี่ย นั่นแบบนี้มันสงบได้นาน คน เรานี่มันมีหลายๆอย่าง บางทีก็ เดินกรมอยู่สงบก็มีบางทีนั่งอยู่สงบก็มี บางทีนอนอยู่สงบก็มีคือนอนยังไม่หลับ ยืนเดินนั่งนอนได้หมดนั่นแหละ การทำภาวนา มีแค่นั้นแหละ